ค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงอนุธิดาโตสินอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ที่เป็นผู้ลงสมัครสมาชิกเทศมนตรีนักเรียนเบอร์สี่ค่ะ และสมาชิกสภานักเรียนเบอร์ สิบหกถึงเบอร์ ยี่สิบ ค่ะ สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายวราวุฒิแสงนิลาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสี่ลงสมัครสมาชิกสภานักเรียนเบอร์ สิบหกครับ สวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงพัชราอรกูลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่เป็นผู้สมัครสมาชิกสภานักเรียนเบอร์ สิบเจ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงอภิสราภูมิบัวอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่ที่เป็นสภา สมาชิกสภานักเรียนเบอร์ สิบแปด ขอบคุณ สวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงภัทราวดีแสงเจริญที่เป็นผู้สมัครสมาชิกสภานักเรียนเบอร์ สิบเก้าค่ะถ้าน้องๆรักพี่ชอบพี่เลือกผู้สมัครสมาชิกสภานักเรียนเบอร์ สิบเก้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายนภัส ดับภาวะศักดิ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ พี่ลงสมัครเป็นสมาชิกสภานักเรียนเบอร์ยี่สิบถ้าใครรักพี่ชอบพี่ก็อย่าลืมเลือกพี่นะครับขอบคุณครับ
ป้ายของกำลังสีแดงคือสีแดงรวมพลังปลูกฝังจิตสำนึกฝึกรักสิ่งแวดล้อมพร้อมทิ้งขยะลงถังร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวินัยใฝ่เรียนรู้ปูพื้นฐานคุณธรรมเน้นย้ำความพอเพียง และสุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคน ถึงพี่จะอยู่ปีสุดท้ายแต่พี่ก็จะทำดีกว่าคนที่อยู่แปดปีแน่นอนค่ะ